มาเล่าสู่ฟังหรือจะเรียกว่าบ่น ไม่แน่ใจ ทั้งบ่นทั้งเล่าสู่ฟัง เรื่องการแตกยอดของหนึ่งอาชีพมันเป็นยังไง เกี่ยวข้องหลายๆอย่าง เหมือนที่เราทำนา อันนี้แกงฟัก เหมือนเราทำนา เริ่มจากการไถนา เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจ ราคาน้ำมัน การจ้างลงทุน ไถนา ไถรอบแรก ไถรอบสอง หรือรอบสามค่อยหว่าน เอ่อ เกี่ยวกับการซื้อพันธุ์ข้าว การหาพันธุ์ข้าว ต้นทุนทั้งนั้น การเตรียมปุ๋ย รอฝนรอฟ้า เตรียมปุ๋ย ตัดใบข้าว ถอนหญ้า อืม เกี่ยวกับปุ๋ยกับฮอร์โมน จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยมูลโค มูลวัว มูลควาย มูลไก่ หรือมูลสุกร หรือจะเป็นปุ๋ยเคมี แล้วแต่เลือกใช้ ต้นทุนทั้งนั้น ค่าปุ๋ย ค่ายา ค่าฮอร์โมน หรือบางที่ก็ไม่ได้ใช้ บางที่ก็ใช้ บางที่ก็ต้องสูบน้ำอีก มีแหล่งน้ำให้สูบ ต้นทุน รอฝนรอฟ้า เดี๋ยวแล้งเดี๋ยวท่วม การแตกยอดก็คือว่าเมื่อเป็นข้าวมาแล้วข้าวตั้งท้องเนี่ย เป็นเม็ดอ่อนๆ เรียกว่าข้าวเป็นน้ำนม น้ำนมข้าว ก็เอาไปใช้ประโยชน์อย่างหนึ่ง เอาไปทำน้ำนมข้าว ทำที่เขาขายกันในกล่อง ในเวลาเราเข้าห้างเข้าอะไร ในมินิมาร์ท แตกยอดไปอย่างหนึ่ง มาทำพอแก่ไประดับหนึ่งก็ทำข้าวเม่าข้าวอะไรคนอีสาน พอแก่จัดเกี่ยวมาจริงๆก็ข้าวเปลือก เป็นข้าวเปลือกให้เป็ดให้ไก่ได้ เมื่อนำไปสี นำไปสีก็เป็นลำแก่ลำอ่อน ลำหยาบลำอ่อน เอาไปใช้ประโยชน์อย่างหนึ่ง มีข้าวหักข้าวปลายไปใช้ประโยชน์อีกอย่างหนึ่ง ข้าวทีหนึ่งทีสองทีสาม อืม แล้วก็ข้าวสวยเอามาหุงกิน เอาไปทำแป้ง ทำขนม อืม ข้าวสารนี่ บางที่ก็ไปทำ แอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์ก็มีหลายระดับแตกยอดไป <coughs> แอลกอฮอล์ทาแผล อืม แอลกอฮอล์แอมโมเนีย ถ้าเข้มดีกรีเข้มขึ้นไปอีกก็เป็น สกัดเป็นเอทานอล เอ่อไบโอไบโอดีเซลเอทานอล เติมรถ เอาไปทำเป็นเหล้าสาโทเหล้าขาว เออ เราจะสังเกตว่ามันแตกยอดไปหลายอย่าง นอกจากข้าวสุกข้าวสวยข้าวหักข้าวปลายไปใช้ประโยชน์หลายอย่างข้าวเปลือก ไปทำเอทานอล ผลิตไฟฟ้าก็ได้รถยนต์ก็ขับเคลื่อนได้จากข้าวตัวเดียว เอามาล้างแผล เอาไปทำขนม ทำอาหาร หมูหมาวัวควายเป็ดไก่ก็กินข้าวได้ ไม่ไม่จะเป็นว่าแต่คน แม้แต่ฟางนี่ก็แตกยอดไปอีก ฟางเอาใช้ประโยชน์หลายอย่างไม่ใช่เอามาให้วัวควายอย่างเดียว เอาไปคุมผักก็ได้อืม เอาไปทำปุ๋ยเอาไป คุม พืชผักที่เราปลูก เอาไปให้วัวควายฟางเอาไปมุงหลังคาก็ได้ ดัดแปลงไป ฟางเอาไปเป็นเชื้อเพลิงอัดก้อนอัดแน่น เป็นเชื้อเพลิงทำไฟฟ้าก็ได้ ชีวมวล ฟางเอาไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง เอาไปเพาะเห็ดฟาง ผลิตที่เกิดจาก ฟางนี่มีเยอะ งั้นข้าวตัวเดียวแตกยอดออกไปได้หลายอย่างหลายทาง เออบ่นให้ฟัง เล่าสู่ฟัง